สิงหาพารักร้าว เปิด 5 คู่รักดาราคนดัง ที่จากคบหากันเป็นแฟนหรือสามีภรรยากันอยู่ดีๆ กลับต้องปิดฉากรักนั้นลง เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา จะมีใครบ้างไปดูกันจ้า อันดับที่ 5 เพชรจ้าและนิวเคลียร์ เริ่มเปิดกันด้วยที่อดีตคู่รักสามีภรรยาอย่างดีเจเพชรจ้า กับสาวนิวเคลียร์หรรษาที่แม้ทั้งสองคนนั้น จะแต่งงานมีลูกที่น่ารักด้วยกันอย่างน้องไทก้าแล้วนั้น จู่ๆวันหนึ่งสาวนิวเคลียร์ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมข้อความที่บ่งบอกว่า ตอนนี้ได้ลดสถานะจากสามีภรรยาเหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกันสักพักใหญ่ๆแล้ว เนื่องด้วยปัญหาหลายๆอย่างของทั้งสองคน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตทัศนคติที่ไม่ตรงกัน และยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่3อย่างแน่นอน โดยทั้งสองนั้นก็บอกด้วยว่าพยายามจูนเข้าหากันแล้ว แต่มันไปต่อไม่ได้จริงๆ จึงขอเป็นเพื่อนกันและทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับน้องไทก้าเหมือนเดิม ซึ่งคู่นี้จะมีวี่แววกลับมาจูนกันอีกได้หรือไม่ต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า อันดับที่ 4 ปุ๊กลุกและไม้ มาต่อกันที่คู่รักที่ทำเอาแฟนๆหลายคนนั้นเสียดายกันไม่น้อยเช่นเดียวกัน สำหรับนักแสดงนางแบบสาวปุ๊กลุกฝนทิพย์ที่มีหวานใจอย่างไม้ภัทรเดชมาเป็นเวลายาวนาน แต่จู่ๆวันที่ 14 สิงหาคม ปุ๊กลุกก็ได้ออกมาเปิดใจว่า ตอนนี้ลดสถานะกับไม้เหลือเพียงแค่คำว่าเพื่อนกันแล้ว ทำเอาแฟนคลับหลายคนนั้นห่วงใยกันหนักมาก ซึ่งเธอนั้นก็บอกด้วยว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง กับไม้ไม่มีอะไรเลย ความสนิททุกอย่างยังเหมือนเดิม ไม่มีใครต้องเสียใจอะไร ยังเป็นคนที่สนิทด้วยมากที่สุด คุยด้วยมากที่สุด และสนิทใจมากที่สุดเหมือนเดิม อันดับที่ 3 แพท ก๊อต มาต่อกันที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดสตรองที่หลังจากผ่านมรสุมมามากมายนั้น ก็ได้ออกมาเปิดใจว่ากำลังมีความสัมพันธ์กับรุ่นน้องนอกวงการอย่างหนุ่มก๊อตที่อายุห่างกันถึง 10 ปี แต่สถานะความสัมพันธ์นี้เป็นได้เพียงแค่คำว่า best friend ยังไม่ใช่คำว่าแฟน จะใช้คำว่าแฟนได้ก็ต่อเมื่อแต่งงานใหม่เพราะกลัวลูกชายนั้นจะสับสน ซึ่งต่อมาจู่ๆสาวแพทนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวความรักของตนว่า ตอนนี้ได้ลดสถานะกับหนุ่มก๊อตแล้วเหลือแค่คำว่าเพื่อนกัน และขอโฟกัสแค่ลูกชายเพียงคนเดียวเนื่องจากแพทนั้นรู้ตัวว่าไม่สามารถทำในแบบที่อีกฝ่ายนั้นต้องการได้ แม้ล่าสุดหนุ่มก๊อตนั้นจะออกมาอัพรูปสาวแพทกับน้องเดรสซิ่งที่ติดไว้หน้ารถพร้อมแคปชั่นคุณคือแรงบันดาลใจของผม งานนี้ทำเอาแฟนคลับนั้นลุ้นกันมากมาย ว่านี่คือการง้อของหนุ่มก๊อตหรือไม่ อย่างไรก็ตามต้องรอติดตามกันต่อไป อันดับที่ 2 โบมิก เป็นคู่รักที่ทำเอาแฟนคลับนั้นเสียดายกันหนักมากที่สุด จากที่เคยเป็นคู่จิ้นสู่ความเป็นคู่จริง ของคู่โบเมลดาสุดศรีและมิกทองระยะ ที่หลังจากคบหากันมานานถึง 2 ปีกว่า จู่ๆในวันที่ 18 สิงหาคม สาวโบเมลดาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าเลิกรากับหนุ่มมิกแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยเหตุผลนั้น คือทัศนคติของทั้งคู่ไม่ตรงกัน และยืนยันว่าไม่มีเรื่องมือที่ 3 อย่างแน่นอน ซึ่งแม้ต่อมานั้นจะออกมามีประเด็นแฉเรื่องจริงเบื้องหลังสาเหตุเลิกกันจริงๆ แต่ทั้งสองนั้นก็ไม่ได้ออกมาชี้แจงรายละเอียดตรงนี้แต่อย่างใด แต่เอาเป็นว่าแฟนคลับต่างมากนั้นก็เข้าใจพร้อมให้กำลังใจทั้งคู่กันต่อไป อันดับที่ 1 มิน โอ๊ต ปิดท้ายกันด้วยคู่รักที่ทำเอาแฟนคลับนั้นยังคงเดาและใจหายกันหนักมาก เมื่อนางเอกสาวมินพิชยา ไม่ค่อยได้ออกมาอัพรูปคู่กับหวานใจแฟนหนุ่มนักธุรกิจอย่างไฮโซโอ๊ตมาสักพักใหญ่ๆแล้ว จนกระทั่งวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา สาวมินได้ออกมาโพสต์รูปที่ระบุข้อความว่าใครโสดยกมือขึ้น พร้อมกับรูปที่ตนนั้นยกมือขึ้น จึงทำให้แฟนคลับเดากันเลยว่าสาวมินและหนุ่มโอ๊ตนั้นเลิกกันแล้วอย่างแน่นอน จนต่อมาวันที่ 15 สิงหาคมที่ผ่านมานั้น หนุ่มโอ๊ตได้ออกมาอัพรูปตัวเองพร้อมแคปชั่นระบุว่าทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุผล ใช้ชีวิต รักมัน และเรียนรู้จากมัน งานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างเดากันหนักกว่าเดิมว่าอาจเลิกกันแล้วจริงๆ แต่อย่างใดสาวมินนั้นก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงความจริงแน่ชัด ตอนนี้ได้แต่รอออกมาชี้แจงกันอีกที ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายกันเลยจ้า